วันนี้นนท์มาช่วยพี่แนนขายลูกชิ้นไส้กรอกหม่าล่านะครับผม
พี่แนน ผมมาเป็นพ่อค้าครับผมวันนี้
น้องๆมาช่วยซื้อแล้วนะครับ นนท์ก็จะทาแบบเผ็ดๆให้เลย
ใช่น้องบอกเอาเผ็ดๆอ่ะ เราก็เผ็ด
เดี๋ยวน้องร้องไห้อีกนะ เผ็ดเกิน
ๆเขาบอกเผ็ดๆแล้วก็เผ็ดๆอ่ะ
โอเค
แต่พ่อค้าไม่ค่อยกินเผ็ดนะ
กลับครับ เดี๋ยวจะไหม้แล้ว มีไส้กรอก มีลูกชิ้น มีหลายอย่างเลยนะ ถ้าใครสนใจมาได้นะครับผม พ่อค้ารออยู่ พ่อค้ารอขายนะครับ <laughs> พ่อค้ารอขายให้นะครับ ได้แล้ว
ใส่ถุงให้น้อง เฮ้ยผมก็เก่งนะทำได้หลายอย่าง
ขายลูกชิ้นเนี่ยนะ เก่ง
อ่ะ
ถ้าเก่งนะต้องขายได้ให้หมดนี่เลยนะ
เอาอย่างนั้นก็ทำเป็นอ่ะ อาจจะยังก่อน
<laughs>
เอาละ
มาปิ้งต่อนะครับ
ใกล้สุกแล้ว อันนี้ดูเหมือนพ่อค้าจะกินเองนะเนี่ย
เฮ้ยพ่อค้าเหมาเองอีก
<laughs>
ที่ปิ้งนี่ไม่อะไรนะพ่อค้ากินเองหรือเปล่า
กินเอง
เพราะว่ายังไม่มีลูกค้ามาลูกพ่อค้าปิ้งไปกินไป
ก็ระหว่างรอลูกค้าไงเราก็อย่าให้เสียเวลา
<laughs> ไหนไหนเรียกลูกค้าหน่อยนนท์
นะ
เรียกลูกค้าหน่อยเร็ว
เรียกไงอะ
เอาพอเป็นพ่อค้าต้องเรียกเร็ว
<laughs> เออไม่เคยเรียกเลยดิ
เอ้ยครับเร็ว
นะ
เอ้ยครับ
เฮ้ยครับ <laughs>
เร็วเร็ว
ต้องบอกก่อนว่าผมพูดอีสานไม่เป็นนะพอได้นิดหน่อย เฮ้ยครับมาสวยบักลาซื้อลูกชิ้นเลยนะครับเฮ้ย <laughs> ได้ไหมพอได้ไหม
พอได้อยู่แต่ห้ามหัวเราะเอาใหม่เอาใหม่
พอได้อยู่
เอาใหม่เร็ว
เอาไหมเอาไหมด้วยเหรอ
เอาใหม่ เราอยู่เหนือ
ได้ยิน
เราอยู่เหนือแต่เราก็พูดเหนือแบบเชียงใหม่ไม่ได้
มันไม่ชินด้วย
แล้วก็เราพูดอีสานไม่ได้นะคุณผู้ชมเราเหนืออุตรดิตถ์นะเป็นคำห้วนๆนะครับผม
ใช่ คือ บ้านเราเขาจะห้วนเขาจะพูดเร็ว
คุณผู้ชมถามมาบอกว่าทำไมพูดภาษาเหนือเราพูดไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ใช่คนเชียงใหม่นะครับผมเป็นอีกภาษาหนึ่งเป็นอีกภาษาหนึ่งที่ห้วนๆหน่อย
พอได้น้อยหนึ่งครับ
คำก็จะต่างกันจากทางเหนือนะครับอ่ะอ้อนเร็วอ้อนเร็ว อ้อนใหม่อ้อนใหม่เร็ว เอาบาล่าครับใหม่เร็ว
ฮะ
คุณผู้ชมเราฟังอยู่เร็ว
ได้
เออ โอ้ยปอข้าเนาะ
มันไม่ถนัดจริงๆ
เอาลองพูดผิดถูกไม่เป็นไรเราหัดได้
<coughs> เอานะหัด
อ่ะ
เอ้ยครับมาสวยบักลาซื้อลูกชิ้นได้นะครับ ลูกชิ้นหอมๆ
ลูกชิ้นที่ไหนนะไส้กรอกไส้กรอก
ฮะไส้กรอกหอมๆนี่
เออ เอาไหมเอาไหม
<laughs> มันไม่ได้อะ
<laughs> ได้ได้ได้ อ่ะลองไหม
นะ เอ้ยครับมาสวยบักลาซื้อลูกชิ้นหม่าล่าได้ด้วยครับ
เออ
ได้นะ
เริ่มได้อยู่โอเค คุณผู้ชมตัดสินใจว่าจะมาไหม
เผื่อว่าผมพูดได้ไงจะแบบจีบสาวอีสาน
อือหือ
<laughs>
สาวแถวนี้นะไปไหนอะ สาวแถวนี้ทิ้งเลยเหรอ
เงียบไปก่อน
เฮ้ย
เงียบไปก่อน <laughs>
สุกหรือยังสุกยัง
ไปฝั่งนี้สุกแล้ว
อันนี้อะไรอะนนท์
อัน
อันนี้อะไร
นี้ไส้กรอกแดงครับผม
ไส้กรอกแดงเหรอ
มันเป็นแบบรสชาติคล้ายๆแหนมอ่ะ
ลองชิมหน่อย
เปรี้ยว
ลองชิมหน่อย อันนี้อร่อยไหม
ต้องราดน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้เป็นหม่าล่าเหรอน้ำจิ้ม
หม่าล่า
ลูกชิ้นธรรมดา
น้ำจิ้มหม่าล่า
หม่าล่าใช่ป่ะ
ใช่อันนี้แซ่บเลยอ่ะ
อือหือ
ย่างเองกินเอง
นะต่อด้วยอันนี้ อันนี้นนท์บอกว่าอยากกินเอง พี่สองนนท์หนึ่งโอเคป่ะ เห็ดเนี่ย เห็ด
อ่ะ
ตกลงว่า เราจะมาปิ้งขายแล้วว่าเราจะมาปิ้งกินเองเนี่ย
ก็ขายนั่นแหละเดี๋ยวก็ ระหว่างรอลูกค้าไงเดี๋ยวก็ขายไปด้วย กินไปด้วย
<laughs>
เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยยังไงก็หมด
น่าจะได้กำไรอยู่เนาะ
ของก็ได้ขายไงท้องเราก็อิ่มไปด้วย
ยังไงก็หมดเนาะ
ใช่หมดแน่นอน
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกค้ามาแล้วบึ้นบึ้นบึ้นมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาเอาอะไร
อายะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกค้า
เขาไม่แอวสาว
เหรอ
แอวสาว
มาแล้วลูกค้ามาแล้ว นี่ลูกค้ามาเยอะมาก
อันนี้ไม่น่าใช่นะ
ฮะ
อันนี้แฟนแม่ค้า
เฮ้ยแม่ค้ามีแฟนแล้วเหรอ ฮะ แม่ค้ายังโสด
อันนั้นมันพี่เกมเห็ดอ่ะเดี๋ยว
มากินเลย
ถ้ามันสุกเกินเดี๋ยวมันแห้งมันไม่อร่อย
เออกินเลย
เอาไปกิน
ถ้ารอลูกค้า คงอีกนาน
แล้วก็กินเองเลย
เราต้องลดปริมาณเองเลย
ใช่
เออ
ลูกค้าสุดที่รัก
หม่าล่าครับหม่าล่า
ดูสีดิ สุดยอด
หมึกก็มีนะ
มีหมึกด้วย
หมึกก็มีนะคุณผู้ชม หมึกย่างนะครับผม แล้วก็เป็นเต้าหู้ ไอ้ลูกชิ้นแหนมเหรอนนท์
ลูกชิ้นแหนมเปรี้ยว
5 บาท5 บาทครับผม มาได้ครับนนท์รออยู่นะครับ
ๆมาเช้าอดเจอผมนะ
มาช้าอดเจอ มาเร็วก็ไม่เจออยู่ดีเพราะนนท์นอนอยู่บ้าน
ทำไมอ่ะ
บ้านนนท์ก็อยู่ใกล้นี้นะครับผม
นี่ประมาณ
นี่
10 กว่าเมตร
ตรงนี้ด้านหลังนี้ก็เจอบ้านแล้วนะครับมาก็ มาลองได้เลยมาเรียกได้เลย มานนท์มาปิ้งลูกชิ้นให้กินหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เรียกถึงบ้านเลยเหรอ
หรือว่ามีน้ำปั่นน้ำปั่นก็มีนะ นนท์มาปั่นน้ำให้หน่อยก็เรียกได้เลยนะครับ
มีน้ำปั่นมียำโอ้
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
ร้อนๆอ่ะ
มาครับผม หอม อร่อยกรุบกรอบ เขาแม่ค้ามากินกี่ไม้นะนนท์ จำไหมนะ
กินหมดแล้วมั้งพ่อค้า
นับไหม นับไหม
พ่อค้ากินหมดแล้วมั้ง
หมดแล้ว
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะขายเองกินเองเหรอ
เฮ้ย แม่ค้าตัวจริงมาแล้ว
เฮ้ย
แม่ค้าตัวจริงมาแล้ว
โอ้โห ตายแล้วขายเองกินเองเหรอเนี่ย
อืม
นี่คือในเตานี่คือนนเหมาใช่ไหม
ลูกค้าสั่งแต่ลูกค้าไม่มาเอา
เขาสั่ง เขาสั่ง
อ๋อ
ก็เลยจัดเองเลย
<laughs>
<laughs> ค่าปิ้ง
นี่จ่ายค่าจ้างเป็นนี่เลยใช่ไหม
ได้
โอ้โห
ค่าแรง
คุ้มไหมเนี่ย
อันนี้ค่าแรง
คุ้มไหมเนี่ย
10 ไม้
ขายให้หน่อยนะคะพี่ไปทำยำ
ได้
ต้องจ่ายด้วยความอิ่ม
มียำด้วยนะถ้ายำนี่แม่ค้าจะทำเอง นนท์ก็ทำได้แต่นนท์จะใส่ปลาร้าเยอะ
ทำได้ ใช่
เค็ม
เราจะหนักผมหนักไปทางเค็มผมชอบเค็ม
ไปโอเคครับผม บางหลานนนท์รออยู่เด้อครับ มาเด้อครับผม